ตรงที่รถอยู่นะคะ มันจะอยู่ใกล้กับซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะเดิน สี วันนี้จะมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ที่แบบว่าไม่มีเครื่องปรุงอะไรมากมายนะ แบบซอสแบบบ้านเรามีแค่ตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้มันจะเหมือนคล้ายกับซุปไก่ก้อนบ้านเราอะนะที่เนี่ยเขาจะขายสภาพแบบนี้นะคะ ตัดรากทิ้งอะค่ะแล้วเราซื้อมานะเราก็จะต้องมาเด็ดแบบนี้ค่ะ เอาแค่ก้านแก่ๆนะ แม่สามีเขารู้ใจนะคะเขาเอาอันนี้มาไว้ให้ ตอนแรกเราซื้อไก่มาเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะเอามาตำสามเกลอตำใส่อะไรดีตอนแรกว่าจะหั่นหั่นหั่นเอาสับสับสับให้มันละเอียดอะไรเงี้ยรื้อไปรื้อมามาดูอ้าวเห็นอันนี้ เออ แม่ผัวนี่ช่างรู้ใจจริงๆเลยอ่ะ ช่วงบ่ายค่ะ คุณสามีจะมากินข้าวด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวลูซี่ตื่นรถก็เลยรีบลุกขึ้นมาทำกับข้าวก่อนเลยค่ะทำไว้รอนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ สีมันจะออกประมาณนี้นะคะ <laughs> ไม่ดำนะ แต่ว่ารสชาติก็ถือว่าโอเคนะคะ ตื่นยังคะ ตื่นยัง ตื่นแล้วเก่งมาก กินน้ำแล้ว เราชอบวิธีการจัดที่นอนของคนสเปนมากเลยนะ มันเรียบร้อยมันดูแบบ ดูดีอะความสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะ ถ้าไปนอนบ้านใครนะคะ คนสเปนเขาบอกว่าที่นอนออกมา เอามาวางไว้ข้างนอกเอามาวางไว้แล้วเขาก็จะเอาไปซักธรรมเนียมเลยนะ ถ้าไปนอนบ้านใครอะไม่ใช่แบบต้องมาเก็บที่นอนเลยนะ ไม่ใช่เขาเก็บคือต้องรื้อออกมาหมดเลยอะ เสร็จละ ก็ดันเข้าไปหน่อยนึง พอดีลูซี่มาต้องดันเตียงเข้าไปข้างใน ต้องกินนมก่อนนะนั่นน่ะ กินน้ำส้มไหม ซูโม่ ไม่เอา เอาอะไรอะลูก จะกินอะไรล่ะคะ โยกุร์ บาเลย หยิบช้อนแล้วไปหยิบช้อน โอเคไป Vamos. เอาแล้วหน่อยมีกีวีอีกหน่อยนึง กินมะม่วงหน่อยนึง มะม่วงหวานหวานนะ มะม่วงหวานมากเลย เนี่ยอ่ะดูสิอะไร
Es el recipiente.
มาเลยเขียนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปเอาก๋วยเตี๋ยวมาก่อนนะ นั่งรอแม่นี่นะคะ
Una pata y así. Esto que está. ¡Ah! Oh, oh, oh. Me voy más. Eva. Eva es así. Más pequeñito. Eva es pequeñita.
เสร็จแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ คุณสามีกินอย่างไวเลยนะคะ ก็รีบไปทำงานค่ะ กินเสร็จแล้ว
What? ¿Cómo se gato así?
เหมียวเหรอ
¿Cómo se gato así?
ดูซิก็กินกับป๊าป๊าไปแล้วนะ
Gato es así. Tiene uñas, tiene uñas. Gato es así.
โอเค
Sí.
โอเค เก่ง มาก
¿Para qué está así?
แมวลูกแมว
Mira, mira.
แมวหน้าตาแบบนี้
Mira, se hace una casa. Una casa es así. Una casa es así. Mira esta casa.
บ้านใครคะ
Casa de abuela.
บ้านคุณปู่คุณย่า
No sí, avión. Yo es así. Yo es así.
นี่
Yo.
โยโย่
Este.
อ่าบาเลย
Na, na, na. Mira. Mira. En México, ¿no?
มีคอมเมนต์บอกว่ารถอะงอนมิสเตอร์หรือเปล่าไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องเลย ไม่ได้งอนนะ เพียงแค่พาลูซี่อะค่ะ มาดูแสงสีเสียงแสงไฟอะไรพวกเนี้ยนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเยอะเนาะของอะไรมันก็เยอะให้ลูซี่ดูนะคะ ก็เลยแบบว่าอยู่ยาวเลย เดี๋ยวก็จะกลับแล้วมิสเตอร์ก็มากินข้าวมาหาประจำค่ะ มาแบบว่า ช่วงก่อนเข้างานนะคะไม่เจอว่าจะเข้างานประมาณบ่ายสองใช่ป่ะก็จะมาประมาณบ่ายโมงครึ่งมากินข้าวแล้วก็ ทำกับข้าวให้มิสเตอร์กินเพราะมิสเตอร์บอกว่าทำกับข้าวให้หน่อยว่าไม่มีเวลาทำกินเองอะไรเงี้ย แล้วก็จัดการทำให้นะคะ
Dientes.
นะ
Ebalú, Ebalú, ¿dónde estás?
เดี๋ยวกลับแล้วพรุ่งนี้ก็กลับแล้วค่ะ
Ebalú, Ebalú, ¿dónde estás?
อืม ของใครอ่ะ
Naranja, naranja,
ของใคร
naranja,
เอาสีอะไรคะให้แม่เอาสีอะไร
naranja,
อืม
ส้ม
สีส้มโอเค
Toma. Uy, me cae de rosa.
หนาวอากาศเย็นมากเลย
Naranja.
อือหือ
Toma, saca.
มาเลย
Lucía Rosa.
กดลิฟต์สิคะ อ่าฮะโอเคเดี๋ยวรอลิฟต์แป๊บนึงนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะนะ
เลยค่ะ
<laughs> ตกปล่อยๆลูกลูซี่กลางร่มลูก โอเค <laughs> ดีมากดีมากค่ะดีมากค่ะบรรยากาศนะคะไม่โอเคเลย
Está lloviendo.
ตรงที่รถอยู่นะคะมันจะอยู่ใกล้กับซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแล้วก็สวนสาธารณะนี่ค่ะ
¡Está rojo! ¡No podemos! ¡No podemos!
สบาย
Vamos, vamos, mira, vamos. Vamos aquí.
มา พาลูซี่มาที่ห้องสมุดนะคะก็จะอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลของลูซี่ค่ะแล้วก็ใกล้กับพลาซาเอสปาญาค่ะ สมัยที่รถมาอยู่สเปนใหม่ๆแล้วก็ต้องมาเรียนภาษาสเปนนะคะช่วงบ่ายๆรถก็จะมาที่นี่แหละค่ะแล้วก็ตอนช่วงเย็นก็จะมารอมิสเตอร์รับที่นี่ค่ะ ออกมาจากห้องสมุดแล้วนะคะฝนยังตกไม่หยุดเลยลูซี่บอกหิว เดี๋ยวไปหาอะไรให้ลูซี่กินหน่อยค่ะ Limón, no. Ok. Mira, chupa poquito. ¿Quieres?
Yo, yo, yo.
Ya es grande.
Es grande.
Poquito, ¿no? โอเค ว้าว Sí. Sí. Vamos. ไป Vamos. โอ้ยน้ำหยดใส่หัว อ้ายเป็นไงลูซี่ชอบไหมคะ ชอบไหม ช่วงเวลาเนี้ยยังไม่มีคนเยอะนะ ลูซี่ก็ดีใจ เล่นสบายคนเดียวเพลินๆ ว้าว Viene tren.
No te sientas. No te lo quites. Sube. Sentadito y tal. Una, dos y tres. Pues porque sí.
วันนี้พาลูซี่ออกมาเล่นทั้งวันเลยนะคะ ลูซี่ก็ชอบค่ะ ดีใจมากเลย ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ 2 ทุ่มครึ่งแล้ว ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ